โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เราจะมารีวิวรถของผมกันนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นของเอ่อ Ryuka ริว Ryuka ครูเซอร์นะครับ ขอไปด้วยนะครับ พูดขัดๆตรงนี้ไม่ค่อยสบายนะ ไม่รู้เป็นโควิดไหมนะครับ ไม่เป็นหรอกครับผม นี่เราก็มารีวิวนะครับ มารีวิวว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ โอเคครับ มาดูอย่างแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมาผมก็แต่งอย่างแรกเลยนะครับ มาดูเลยครับ โอเค โอเคครับ อย่างแรกเลยก็คือแฮนด์แฮนด์รถนะครับ แฮนด์นะครับ มันพูดยังไงภาษากลางอะ แฮนด์จับโจ๊ะนะครับ แฮนด์จับโจ๊ะนะครับ จับโจ๊ะนี่ สองข้างเลยนะครับ สองข้าง นี่เป็นสีดำนะครับ ผมมีโปรเจกต์ว่าจะทำเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ แต่ต้องดูก่อนนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ งานเยอะ อ่า อันนี้จะเป็นราคา ผมซื้อมามือสองนะครับ มือสองของเพื่อนเพื่อนเพื่อนในทีมงานเองนะครับ อ่า สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค ก็มาดูชิ้นต่อไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นตุ๊กตาเงินเดิมนะครับ ก็เอามาพ่นสีทอง ก็มันสวยดีนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปเลยมาดูเบาะนะครับ เบาะ เบาะก็เป็นเบาะตูดมดนะครับ ผมนี้ อันนี้ผมซื้อมือหนึ่งมานะครับ ราคา อ่า น่าจะพันสี่นะครับเพื่อนๆ พันสี่บาทนะครับ ซื้อมาจากในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วชื่อของอะไรมา เป็นเบาะตูดมดนะครับ นั่งได้สองคนครับ มันกว้างนะครับ กว้าง พันสี่บาท เฮ้ย พันสี่ร้อยนะครับ โอเค มาดูชิ้นต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นท่อ Akrapovic นะครับ อันเป็นท่อ Akrapovic จริงๆตรงนี้มันมันเป็น Kevlar นะครับ แต่ยังไงมันคือแบบ มันหลุดนะครับ แต่มันผมดูดูไปดูมาไม่สวย ผมก็ดึงออกทั้งอันเลยครับ นี่เพราะแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ลืมแต่ลืมติดสติกเกอร์นะครับ ไม่รู้สติกเกอร์ไปไหนแล้วนะครับ โอเค อันต่อไปเลยไหมดูอันต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็น slip-on นะครับ slip-on ผมทำเองนะครับ ผมทำเองเลยทำเองจากมือเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ลืมบอกไปนะครับ ท่อ Akrapovic นี้ราคาพันกว่าพันกว่าบาทนะครับ ซื้อพันกว่าบาทในเน็ตเหมือนกันนะครับ โอเค ดูของชิ้นต่อไปเลย อันนี้ก็เป็นขอบนะครับ เป็นแม็กแม็กเดิมอะครับ มันเป็นแม็กเดิม แต่เอามาพ่นสีทองนะครับ ผมแบบลองใช้แอปอะไรทำแบบทำสีดำสีทอง สีแดงอะไรแบบนี้นะ คือมันไม่สวยครับ สีอื่นผมชอบสีทองครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ นี่ดู นี่ สีทองมันสวยนะครับ มันตัดกับสีดำดีนะครับ โอเค มาดูของชิ้นต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเส้น แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยครับ มีไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วตรงนี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ซื้อในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นไดนะครับ ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จเพิ่มนะครับ นี่ เป็นไดชาร์จเพิ่มนะครับตัวนี้ เอ่อเพื่อนๆอาจจะดูเหมือนหม้อน้ำหน่อยนะครับ แต่มันไม่ใช่นะ เป็นไดชาร์จ ไดชาร์จเพิ่มนะครับ มัน มันสามารถเร่งไฟแล้วก็มันสามารถสตาร์ท สตาร์ทรถให้มันง่ายขึ้นนะครับ คันนี้สตาร์ท เอ่อ สตาร์ทด้วยเท้านะครับ สตาร์ทมือมันเสียแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นเอ่อกองอะไรก็อย่างกองเปลือยนะครับ กองเปลือยเป็นสีม่วงนะครับ ซื้อของในเพจมาเหมือนกัน ราคาประมาณตอนนั้นร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาทเหมือนกัน โอเค สีม่วงนะครับ เป็นสีม่วง ผมชอบสีม่วง ต่อไปเครื่องนะครับ เป็นเครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นเครื่องเดิมเลยนะครับ เป็นเครื่องเดิม เครื่องเดิมสะน่าจะเป็นเครื่อง หกสองนะครับ หกสอง น่าจะเป็นหกสองนะครับ ผมจำได้ น่าจะหกสองนะครับ โอเค ดูต่อไปเลย ต่อไปก็เป็นอ่ากันเกียร์นะครับ กันเกียร์ กันเกียร์เป็นของเวฟ เวฟร้อยสิบนะครับ เวฟร้อยสิบไอนะครับ เอามาตัดตรงนี้นะครับ เอามาตัดตรงนี้ นี่ขึ้นสนิมแล้วก็จะพ่นใหม่เหมือนกัน น่าจะพ่นพร้อมกับแฮนด์แฮนด์รถนะครับ นี่ ส่วนมากนะครับ รถทั้งหมดผมก็ทำเองหมดเลยนะครับ นี่ โอเค ครับก็เหลืออีกเหลืออีกสองอย่างนะครับ ที่ไม่รีวิวทีดูเลย อันนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์นะครับ ปลอกแฮนด์ทั้งสองข้างนะครับ นี่ ปลอกแฮนด์สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินผมชอบสีน้ำเงินน้ำเงินครับ น้ำเงินกับม่วงนะครับผมชอบอยู่ ต่อไปก็เป็นนี่ เฮ้ยโฟกัสดิ โฟกัสอีกแล้วช่างมัน นี่เป็นน็อตนะครับ น็อตหกเหลี่ยมนะครับ สีน้ำเงินเหมือนกัน ประมาณหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ห้าหกข้างนู้นด้วยนะครับ โอเคครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ารถผมก็แต่งไม่เยอะนะครับ แต่แต่งเท่านี้มันก็สวยดีนะครับ แต่งงบน้อยๆนะครับ ส่วนมากรถก็ทำเองหมดเลยนะครับ บางทีเงินก็ไปร้านก็ช่างไม่ต้องเปลี่ยนให้เลยผมใช้แค่เครื่องมือช่างเปลี่ยนเนาะครับทำเองหมดเลยนะครับ ครับ เออถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ